สวัสดีค่ะ อันนี้จะพามาให้ดู เอ่อ ตัวฟลอริดานะคะ สั่งฟลอริดาไม้คลีนนะคะ มาแล้วก็มาสับนะคะ ก็จะแบบ เป็นไฮเตอร์เนาะ ทำให้เขา ไหม้แล้วก็ดำ ฟลอริดานี่ก็จะ เอาใจยากกว่าแดงอินโดหน่อยนึง แต่ก็ เดี๋ยวก็แตกเขียวออกมานะคะ อันเนี้ย เรา สามารถสับขยายจาก ต้นเขียวหรือต้นเผือกก็ได้นะคะ ถ้าต้นเผือกเนี่ย แนะนำมีอาจารย์ท่านไหนไม่รู้เคยพูดไว้นะ ว่าถ้าต้นเขียวอ่ะให้ใส่แบบ ฮอร์โมน บี เอ เยอะๆ อันนี้ก็เริ่มออกแตกเขียวหน่อยๆแล้วเห็นไหมทุกคน ให้ใส่ บี เอ เยอะๆ อย่างปกติเราใส่ สอง บี เอ ใช่ไหม แต่ถ้าฟลอริดาเขียวอ่ะ อยากจะได้ด่างให้ใส่ ให้ใส่ สาม บี เอ อันนี้คือต้อง ต้องมีแม่พันธุ์ด่างนะ ต้อง ต้องมีพันธุ์ด่างมาก่อนนะคะ แต่ถ้าสมมติว่า ใครได้เผือกมา ใครเอฟเผือกมาอะไรเงี้ย อยากจะได้ด่างก็ให้ใส่ บี เอ น้อยๆ อย่างเช่น ศูนย์จุดห้า บี เอ บางคน ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง บี เอ ด้วยซ้ำนะคะ อืม แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ได้มาใหม่ก็คือ ทาดา อันนี้เป็นไข่บอนกระดาษด่างนะคะ ซ้อมมือกับไข่บอนก่อน เพราะว่าใจจริงอ่ะอยากได้ตัวแพงเลยก็คือบอนหูช้างด่างเหลืองนะคะ ด่างขาวว่าด่างเหลืองก็ได้ ตอนแรกมายังน้องยังไม่มีรากนะคะ โตไวมาก อันนี้แค่ แค่กี่วันอะ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ ประมาณห้าวัน อันนี้ห้าวันนะคะ มีรากงอกแล้วนะคะ ไม่คอนด้วย ดีใจนะคะ อันนี้ อันนี้ฟอกเองค่ะ เป็นตัวแรก เป็นตัวแรกเลยที่ ที่ฟอกเอง ที่เหลือนะคะ ซื้อไม้คลีนมาหมดเลยจ้า นี่ อันนี้ตัวที่สอง อันนี้จะ จะเม็ดใหญ่ ไข่น้องจะใหญ่กว่า ไอ้เจ้าตัวนั้น นี่ลากออก ลากออก แตกยอด น่ารัก มุ้งมิ้งมากนะคะ เฮ้ย คอนปะวะ เหมือนคอนเลย เหมือนคอนเลย ใช่ไหมทุกคน ขอให้เป็นวุ้นนะจ๊ะ ขอให้เป็นคราบวุ้นเฉยนะ โอเค เราก็จะให้ดูประมาณนี้นะคะ คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะ เอ่อ ถ่าย ตัวหูช้าง เป็นไม้คลีนนะคะ สั่งเขียวมา หูช้างเขียว จะมาดูว่าสับ นานแค่ไหนกว่าจะได้ด่างนะคะ เออ อันนี้ก็คือเพิ่งจะ เพิ่งจะย้ายลงครั้งแรกนะคะ อันนี้ เอ็ม เอส บวก สาม บี เอ นะคะ ฮอร์โมน กระตุ้นยอดนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ กับ หูช้าง หูช้างเขียวแม่ด่างนะคะ